สวัสดีครับ นี่คืองานนอกที่ผมรับนะครับ นี่เป็นเครื่องแรกเลยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าบอกว่ามันหล่นหรือยังไงไม่รู้ครับ เกียร์มันหลุดครับ แล้วเขาก็รื้อแล้วประกอบไม่ได้นะครับ ผมก็รับจบให้ครับเครื่องนี้ ก็รื้อทุกอย่างเลยนะครับ ผมจะเริ่มใหม่ที่ผมเลย แล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ นี่คือที่ผมทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เครื่องนี้จริงๆผมเสร็จตั้งแต่วันแรกที่ได้มาเลยนะครับ ลูกค้าก็แปลกใจว่าทำไมเร็วจัง ถ้าผมไม่ขี้เกียจงานก็เสร็จครับ แต่ผมขี้เกียจทำ อันนี้ก็ใส่ทีละชุดเลยนะครับ แล้วก็ลองหมุนเทสดู หมุนนะครับ ต่อมาเราจะประกอบอีกชุดหนึ่งครับ ก็หมุนดู ก็ใช้ได้ครับ จระบีนี่นะครับ ผมก็ทาให้ใหม่เลยนะครับ อันนี้คือชุดสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วเราจะปิดฝาเกียร์นะครับ มาฟังเสียงเลยครับ นี่ครับ เครื่องติดแล้วนะครับ หมุนแล้วนะครับ ก็จริงๆแล้วเกียร์มันไม่เหมือนที่ผมทำนะครับ แต่มันคล้ายกันนะครับ เราก็อาศัยประสบการณ์ที่เราเคยทำนะครับ ว่าเฟืองนี้มันควรจะอยู่ตรงนี้ตรงนั้นนะครับ ก็จบงานแล้วนะครับ อันนี้เทสให้ลูกค้าดูส่งงาน เครื่องนี้ผมคิดลูกค้า 130 บาทนะครับ ค่าส่ง 50 บาทนะครับ ก็เบ็ดเสร็จแล้วไม่ถึง 200 นะครับ ผมถือว่าเป็นค่าวิชาผมนะครับ เพราะว่าผมก็มาประกอบให้เขานะครับ เป็นงานแก้นะครับ ลูกค้าก็ยินดีที่จะซ่อมนะครับ จบงานนะครับ เครื่องนี้ ทีหลังอย่าลืมมานะครับ ลูกค้า <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ขอบคุณครับ